สวัสดีค่ะทุกคนมีเมนูอาหารมาให้พี่น้องได้รับชมอีกแล้ว มากินข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะ วันนี้มีเมนูอะไรตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีเมนู ต้มปลานะคะ ต้มยำปลา มีเครื่องปรุงของเราเลยค่ะ อันนี้ข่าตะไคร้ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ใส่ตู้เย็นไว้เหมือนกันจ้า เมนูต้มปลาเลย ต้นหอมมะเขือเทศจ้า เราเตรียมของเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็จะใส่ ข่าตะไคร้ลงไปก่อนเลยจ้า ข่าตะไคร้แล้วก็ หัวหอมจ้าพริก ซอยใส่ลงไปเลย โปเลยแต่ไม่ขาดอีกต่างหากตัดไม่ขาด ปลาเราสุกแล้วพี่น้อง อันนี้น้ำพริกเผาด้วยจ้า ใส่รสดีลงไป ข้นเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ไปเก็บมะนาวหลังบ้านมาไม่รู้มีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยใส่มะนาวทีหลังเอาเนาะ นี่เลยใส่ลงไปง่ายๆมีอะไรก็ใส่เลยจ้าเดี๋ยวปลานี้สุกเร็วพี่น้อง เอาลืมน้ำปลาใส่ลงไปสักหน่อยรสชาติ เราจะเพิ่มให้น้ำข้นใส่ปลาทูน่าลงไปนะจ้า ทูน่ากระป๋องเพิ่มความเข้มข้นในน้ำซุป นี่เลยพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ ซิมเบิงซิมเบิงค่ะ ซิมเบิงจ้า แซ่บแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่มะขามน้ำมะขามสักหน่อยก่อน มันผสมจ้ะ เอารสจัดๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเผื่อมะนาวด้วย น้ำมะนาว พอใส่ไอ้นี่ลงไปมันจะ ไม่ ออกรสชาติไม่เข้มข้นใส่ทูน่าลงไป พอเราใส่ทูน่ารสชาติมัน drop ลงเลยพี่น้อง นี่ต้มยำเรา กินได้ทั้งน้ำหมดสด เดือดแล้วจ้า ต้มยำ ต้มยำ ยังบ่เสร็จ เดี๋ยวอีกหน่อย ยังจ้า ใส่นมสดด้วยจ้าพี่น้อง จักหน่อย จักหน่อย เข้มข้น เข้มข้น น้ำซุปปลาพี่น้อง เด้อ ทูน่ากับปลา ใส่รวมกันแซ่บๆ จ้า น้ำจะได้ข้นๆ เด้อ ทูน่า ทูน่ากับปลาจ้าพี่น้อง ใครบ่ลอง เคยลองก็ลองเบิ่งเด้อจ้า เข้มข้น เข้มข้น แซ่บ ต้มยำเราก็เสร็จแล้วพี่น้อง ต้มยำเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาตักใส่ถ้วยกันดีกว่าเนาะ ตักใส่ถ้วยไปกินกัน นี่เลยจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย บีบมะนาวลงไปหน่อยเนาะพี่น้อง ให้ส้มๆ หน่อยมะนาว หอมมะนาวจ้า อยากให้เผ็ดเราก็มีลูกโดดแล้ว แต่อยากให้เผ็ด ใส่พริกผงลงไป น่ากินเลยพี่น้องจ้า มาค่ะ มากินนำกันจ้า กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เรียบร้อยพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ กำลังฮ้อนเลย ข้าวสวยฮ้อนๆ มาจ้า กินต้มยำปลานำข่อยเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวพี่น้อง มากินข้าว มากินข้าวกับข่อย มาเบิ่งพี่เด้อ ต้มยำปลาสดกับปลากระป๋องปนกันเด้อพี่น้อง น่ากินบ่จ้า มากินข้าวกับข่อย มากินข้าวนำกันจ้า กินกับผัก ขาดผักบ่ได้เลย มา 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 แค่นี้ก็แซ่บแล้ว แค่นี้ก็แซ่บแล้วจ้า สดฮ้อนๆ พริกเผ็ดๆ ชื่นใจ โรยพริก โรยพริกป่น พริกสดนำ พริกป่นนำ โดนแล้วบ่ได้ มันจะกิน มาก่อน มาก่อน เอามาก่อน ก็กินได้เบิ่ง ซุป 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 หอม มะเขือเทศ มะเขือเทศ ชอบกินมะเขือเทศ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนเกิดเหตุฮ้อน หวาน แครอทหวาน ชอบกินแครอท เหมือนกระต่าย <laughs> ปีกระต่ายชอบกินแครอท ปีกระต่ายเด้อ สมปี ปีกระต่ายกินแครอท <laughs> เพิ่งนึกได้เนาะ เกิดปีเถาะ ปีกระต่าย ชอบกินแครอท เพิ่งนึกได้ ปีเกิดของตัวเอง นานากับปีเกิดแล้ว ไม่อยากให้เกิด ไม่อยากแก่ <laughs> แซ่บๆ น้ำกันจ้า ผัก กระต่ายชอบกินผัก อย่างเดียว อย่างเดียว ปลาแซ่บ ปลานี่ต้มแซ่บว่ะ มื้อหลังต้มอีก ฮ้อน เอามากินจ้า เอาไปกินจ้า พี่น้อง หม้อใหญ่เลย เอาไปกินเด้อ บ๊ายบาย